สวัสดีครับทุกคน ใกล้เข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2024 แล้วนะครับ แต่ละทีมก็จะทำการ scout เกมกันยิ่งกว่า ทีนี้สืบเนื่องมาจากพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ได้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้ สิ่งนี้นี่แหละที่ทำให้เกาหลีใต้เตรียมอ่านกินเธอนั่นเองนะครับ อ่านกินในที่นี้หมายความว่าอะไร มันคือการ scout เกม เพราะว่าเกาหลีใต้เขาเจ็บช้ำใจมาถึง 2 ปีด้วยกัน 2 ปีที่ผ่านมานะครับ พวกเขาไม่เคยชนะทีมชาติไทยเลย แม้แต่เซตเดียวก็ไม่ได้จากทีมชาติไทย มากไปกว่านั้นเกาหลีใต้ยังแพ้เวียดนามด้วย สิ่งนี้นะครับทำให้เกาหลีใต้เตรียมตัวสำหรับ VNL 2024 พวกเขาเปลี่ยนโค้ชใหม่ทันที แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับ ตามข่าวบอกว่าโค้ชคนนี้เนี่ยชอบสไตล์การเล่นแบบเร็วๆ เร็วสไตล์ทีมชาติไทยนะครับ หรืออาจจะเร็วกว่าทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพิ่มสปีดเพิ่มความเร็วของตัวตีด้วย แล้วก็ตั้งใจว่าจะชนะทีมในเอเชียให้ได้อย่างน้อยหนึ่งประเทศ ซึ่งโจทย์ง่ายสำหรับเกาหลีใต้ในความคิดของพวกเขานะ ก็คือทีมชาติไทยนั่นเอง เกาหลีใต้นะครับเขาเตรียมตัวอ่านกินแล้ว คนที่เขากำลังศึกษาและก็วิเคราะห์อย่างละเอียดก็คือตัวเซตอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์ เพราะว่าตัวเซตเนี่ยคือตัวบัญชาการเกมนะครับว่าจะเล่นรูปแบบไหน พรพรรณนั่นแหละทำไงนะจะชนะทีมชาติไทยได้ พวกเขาจึงศึกษาพรพรรณอย่างถี่ยิบ เพราะว่าพรพรรณเนี่ยเคยไปเล่นลีกเกาหลีใต้มาแล้วนั่นเอง เราเองก็มารอดูนะครับว่าเกาหลีใต้จะเล่นเร็วแค่ไหน และจะสามารถชนะทีมชาติไทยได้หรือไม่ อันนี้น่าติดตามนะครับ VNL 2024 สนามแรก เจอเกาหลีใต้อย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งอย่างนะ เกาหลีใต้บอกว่าไทยเราเนี่ยขาดเพียวอัจฉราพรคงยศ ซึ่งเพียวเป็นตัวตีตัวหลักนะครับ ตัวสกอร์ของทีมชาติไทยเลย ขาดเพียวไปโอกาสที่จะชนะทีมชาติไทยก็มีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในขณะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับก็ตัดสินใจไม่เล่นลีกเกาหลีใต้อีกต่อไป เขาไม่ต่อสัญญากับสโมสร IBK นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเกาหลีใต้เขาโกรธแค้นช้ำใจทีมชาติไทยหรือเปล่านะ คนไทยที่ไปคัดลีกเกาหลีใต้เพื่อไปเล่นลีกนะ ถูกปัดตกหมดทุกคนเลยครับ ไม่มีใครผ่านเลย ว้าว ยกเว้นวิภาวี ศรีทองนะครับ ที่เป็นการต่อสัญญาเท่านั้น อีกหนึ่งอย่างนะครับในความคิดของแอดมินก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์เล่นลีกเกาหลีใต้ยังไม่เร็วเหมือนทีมชาติไทยนะครับ บอลสูตรก็ยังไม่ค่อยมีเป็นการเล่นโครงสร้างซะมากกว่า ยกโค้งหลังให้ครอมบี้ เซตบอลไวให้ซึงจู ซึ่งก็เป็นบอลไวทั่วๆไปนะครับ ยังไม่เร็วมากพอ เหมือนทีมชาติไทยเหมือนเซตให้บุ๋มบิ๋มเซตให้วิภาวีนะครับ เหมือนที่วิภาวีเนี่ยเคยบอกดาอินนะครับว่ายิงมาเลยยิงมาเลย ถ้าใครเคยดูลีกเกาหลีใต้แบบละเอียดก็จะเห็นจังหวะนี้โมเมนต์นี้นะครับผม ก็นำมาฝากกันครับทุกคนนะสนุกมากเลยนะ เกาหลีใต้จะชนะทีมชาติไทยได้หรือไม่ต้องติดตามกันครับ